สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับตกแล้วนะฮะตกแรงด้วยครับตกโอ้โหเละเทะเลย อ่า เละเทะเละเทะ ตกแรงด้วยครับตกแรงด้วยนะฮะ ดูเลย ตกแต่เช้าเลยอ่าฮะมาเละเทะเลย โอ้ย บอกให้ไปตกแถวโคราชเยอะๆเออ อ้าวเสียงหวอมาแล้ว อันตรายอันตรายเกิดอุบัติเหตุอีกแล้วครับฝนตก อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะฮะถ้าเราไม่ระมัดระวังนะฮะช่วงหน้าฝนนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงหน้าฝนนะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมเนาะขับรถขับลานะครับผมเนาะ ฟ้าแลบอีกแล้ว โอ้ยฟ้าร้อง ใครสาบานระวังระวังเด้อ ใครสาบานอะไรไว้ระวังเด้อฟ้าร้องฝนตกฮ่ำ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  <laughs> แต่ ฝนตกฟ้าร้อง นะครับ ใครสาบานอะไรไว้ระวังระวังไปนะจ๊ะนะจ๊ะ มืดเลยครับมืดเลยตก ฝนตกแรงอ่ะ อู้ตายแล้ว ตกตะบี้ตะบันตี้ตะบันตกนะครับผมเนาะ ขับรถหน้าฝนระมัดระวังนะครับผมระมัดระวังนะครับ ถ้าตกอย่างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะถ้าตกแบบนั้นหน่อยก็โอ้โหตายเลยนะฮะฝน ถนนลื่นนะถนนลื่นนะครับผมเนาะขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมเนาะขอบพระคุณมากครับ